หายจริงๆด้วยอ่ะ
อะไรหายคะ
บ้านเลขที่นี่ไง ยังมีหลุมอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือบ้านเลขที่เราเนี่ย มันจะปักอยู่เนี่ย เป็นรูปักกับหินเจาะรูเห็นไหมเนี่ย
แต่เมื่อวานตอนเช้ารดน้ำ
หนึ่งสามห้าคือเมื่อคืนเนี้ย ตอนยังถ่ายคลิปกันอยู่ตรงเนี้ย คลิปของช่องประชาชื่นสตูดิโออ่ะ ยังมีอยู่เลยตอนดึกอ่ะ ตอนแบบว่า
อ้าว
แล้วพอเช้าอากงมารดน้ำตอนเช้าเจ็ดโมงป้ายบ้านเลขที่หาย ใครมาขโมยไป
แล้วขโมยไปทำไมไปบ้านที่อะ
เอาไปทำไมอะ
เราไปทำอะไรได้เหรอ
ไม่รู้คือมันมันจะเป็นโลหะน่ะ ตึกตึกตึกตรงเนี้ย แล้วมันไม่ได้ดึงออกง่ายนะ
แต่มันไม่ได้มันไม่ได้มีมูลค่าอะไรขนาดนั้นถึงต้องขโมยหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ไม่ แล้วมันดึงออกไม่ง่ายนะพี่อู๋เพราะว่าวันนั้นที่เราจะถ่ายคลิปอะเราจะดึงออกอันนึง
ดึงยากมันเสียบซิลิโคนพุ่ง
มันมันติดซิลิโคนแล้วมันดึงยาก
แล้วก็ไม่ได้ยากหรอกคุณแม่ก็งัดออกมา
แต่คือถ้าดึงแรงๆมันก็คงออกอะเนี่ย เป็นรูโบเลย
ไม่มันแค่แบบหลักหลักร้อยอ่ะ
เออแล้วเขาขโมยทำไมอะคะ
ใช่ขโมยทำไมอะแล้วแล้วมันไม่ได้ว่า ชัดเจนด้วยนะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะบังๆอยู่
มันบังบัง
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
ไปดู footage แล้วอะไปดูในคลิปที่เราถ่ายอะต้นไม้ก็จะบังๆแล้วบ้านเลขที่ก็อยู่ตรงเนี้ย
ต้องเป็นคนที่แบบว่าผ่านบ่อย
แล้วเขาชอบเหรอ
ๆชอบ
เขาชอบไหมเมื่อวาน
เอาเป็นที่ระลึกเหรอ
เขาอาจจะบ้านเลขที่ห้าสามหนึ่ง
เนี้ย
แล้วเขาไม่มีป้าย
หนึ่งสามห้าหนึ่ง
<laughs> ไอเดียดี
เฮ้ยเราไปขับดูไหมว่าใครเอาบ้านเลขที่ในปากใน
เออเราไปขับดูไหม
ไว้ที่สามห้าอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ซอยเรา
เออ
หรือสิบสาม
สามหนึ่งห้า
แล้วเขาก็เอาไปบางตัวจริง
เอาเอาเลขหนึ่งไปเป็นทับไงสามทับห้าหรืออะไรก็ได้
ไม่แต่เมื่อวานตอนเราถ่ายคลิปตั้งร้านตรงเนี้ย มีใครก็ไม่รู้ว่ามายืนถ่ายคลิปเราด้วย
เออเออเออใช่ใช่
เออใช่ใช่หนูหนูหนูก็คนในกอง
แล้วก็ถามว่าใครอ่ะนึกว่าแบบ นึกว่าแฟนนุชหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่นี่อะไรเงี้ย
เออใครไม่รู้อ่ะ
ใครไม่รู้มายืนถ่ายคลิปเราอ่ะ
คนนั้นแหละ
หรือเขาไปเป็นที่ระลึกไม่ปามั่นใจว่าไม่น่าจะเอาไปเพื่อไปขายหรือไปอะไรได้มันแค่
หรือเขาเป็น
ขายไม่ได้หรอกมันไม่ได้
มันเป็นหลักร้อยมันเก่าแล้วด้วย
เพราะมันไม่ใช่มือหนึ่งแล้วด้วยซ้ำอ่ะแล้วมันสกปรกแล้วด้วย หรือที่เขา
เอาไปทำอะไรอ่ะไหนช่วยวิเคราะห์สิคะท่านผู้ชม
หรือว่าเขาแบบเออเขาเขาเป็นแฟนคลับเราแล้วเขาอยากมีอะไรต่างหน้าไว้ดูว่าโอ๊ยเนี่ยไปจากบ้านจิ๋วๆนะ
นี่ขนาดนี้
โดยขโมยป้ายเลขที่นี่นะ
ไออันนี้ยังอยู่นะมันมีอันนึงที่ติดกำแพง
เราเล่นเราเล่น
เอาอย่าบอกสิเดี๋ยวหายอีกอันนึง
ยังอยู่เอายังไม่
ไปแซะออก
ไม่อยากรู้ว่ามีใครเคยทำบ้านเอ้ยมีใครเคยโดนขโมยบ้านเลขที่ไหม
เออน้องๆช่วยบอกหน่อยบ้านเลขที่
ฮะ
มันแปลกอ่ะ
เขาเขาเขาเอาไปทำอะไรอะแล้วมันหายไปทุกเลขเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปไม่น่า
แล้วมันไม่ได้อันเล็กๆนะน้องพิมพ์มันอันแค่นี้นะตัวหนึ่งอ่ะมันสูงแค่นี้นะ
เออเออเออ คนทั่วไปไม่น่าไม่น่าคิดที่จะขโมยอะไรแบบนี้อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรโชคดีบ้านเรามีกล้องวงจรปิด
อ่าเดี๋ยวไปดู
แต่ว่าพยายามไล่ดูแล้วเนี่ย
แต่ว่า
แต่ยังไล่ดูไม่ละเอียด เพราะว่าแม่รีบ เดี๋ยวแม่มีเวลาเนี่ย แม่จะค่อยๆดูให้มันแบบวิ่งเร็วๆเร็วๆอ่ะ
ไม่แต่ปาว่าดูไปก็มีประโยชน์ไงมันก็มันมืดแต่ตรงนี้มัน
มันก็อาจจะเห็นว่ามีคนเงาตะคุ่มมาทำแต่ว่าอาจจะไม่เห็นหน้า
ไม่น่าหรอก
เห็นคนว่าเอาไปก็จบก็ไม่รู้เป็น
โอเคงั้น
แต่ก็เรารู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องเขาหรอกเนาะ
เราคงตามไปไม่ได้มั้ง <laughs> เรื่องตามตำรวจไปจับ
ไม่เอาเรื่องหรอก
บ้านเลขที่เนี้ยเหรอ
โหแต่บ้านเราสวยมากเลยดูดิฮะเห็นไหม
ไอ้ต้นเนี้ยประทัดจีนมันออกดอกเยอะอย่างเงี้ย
เออ
หนูว่ามันดูรกๆต้องตัดออกไหมคะ
ใช่เหรอป๊าป๊า
ไม่ปลาชอบลงๆแบบนี้ดี
ป๊าเขาไม่ให้ตัด
ถ้าเผื่อมีงูมาไงหนูจะเอางูไปเลี้ยงไง
เอาไป เอ้ยแต่มันเคยมีงูมาจริงๆนะตรงนู้นน่ะงูเขียวตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วใครเคยมีประสบการณ์บ้านเลขที่หายหรือรู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรยังไง
หรือเคยไปขโมยบ้านเลขที่ใครก็บอกด้วย
ช่วยวิเคราะห์หน่อย เออใช่ใช่ใช่
ช่วยวิเคราะห์แล้วก็เมนบอกด้วยแม่อยากรู้มากว่า
ค่ะ อืม
เอาไปทำอะไร
เขาไปทำอะไร
อืม
มันเป็นของที่ไม่คิดว่าจะหายคือไอ้กรวยจราจรที่ตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ยยังคิดว่าจะมีคนมาเอาไปมากกว่าเลยเพราะมันใช้ประโยชน์ได้
ใช่ไหม อืม อืม
อืม
แต่บ้านเลขที่นี่มันไม่น่าจะได้นะ
หนูเดาว่าเขาอาจจะมีเลขที่บ้านที่มันเป็นสามหรือไม่ก็ห้าหรือไม่ก็หนึ่งแต่ว่าถ้าเขาขโมยไปแค่อันใดอันหนึ่งมันจะแบบแปลกๆก็ต้องเอาไปหมดเลย
อีกปัญหาหนึ่งคือตอนนี้คือมีเด็กมาวิ่งกดออดหน้าบ้านตอนกลางดึก
ใช
หืม
เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังนะคะ
่ใช่พี่สาบอกค่ะคือเรามีทุกบ้านแหละมันก็จะมีออดใช่ไหมแล้วก็มีเด็กอะมากดพอมาดูก็ไม่มีคนแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจตอนที่ป๊าป๊า
มันเป็นกรรมตามสนอง
ตอนที่ป๊าป๊าเด็กๆป๊าป๊าเคยไปวิ่งกดออดตามบ้านคนแล้ววิ่งหนี
ตอนที่หนูไปเข้าค่ายที่เขาใหญ่หนูวิ่งเคาะประตูเพื่อนทุกบานแล้วก็กลับเข้าห้องอ่ะ
อันนั้นมันเพื่อนเออกำลังสนอง
เออกรรมตามสนองไม่ป้าไม่โกรธเพื่อนป้าโกรธไม่
เออป๊าบอกว่าป๊าไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
ไม่ใช่ เพื่อนป้าเร็วมากเลยคือนึกออกไหมว่าเดิมด้วยกันเพื่อนป้าจะกดเราวิ่งหนีแล้วปล่อยให้เราเป็นแพ้รับบาปเข้าใจไหมป้าก็ยืนงงๆแล้ววิ่งตามไปทำอะไรได้
และ ป๊าก็ยืนงง
ประมาณนั้น
อ๋อโอเคคือป้าไม่ได้ร่วมด้วย
<laughs> ก็ ใครที่มากดออดบ้านเราเนี่ยขอให้เราจะติดไอเนี้ยไอ ไอไฟฟ้าเอาไว้ที่ออด
ๆกดแล้วไฟช็อต
กดแล้วไฟช็อต
ปรากฏว่าของ messenger มาส่งของ อ่ะโอเคสรุปว่า อ่าแค่นี้แหละบ้านเลขที่หายบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบาย